ไปติดตามสถานการณ์กันในไทยลีกกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมไปว่ากันด้วยไทยลีก2ค่ะปรากฏว่าจ่าฝูงที่การันตีในการจบเลกแรกของฟุตบอลลีกรองของบ้านเรากลายเป็นทีมที่ไม่มีใครคาดคิด
ครับ
น้องใหม่ไทยลีก3ราษีไศลยูไนเต็ดค่ะคุณผู้ชมแข่งขันนะคะที่สนามกีฬากลางจังหวัดศรีสะเกษเมื่อวานราษีไศลยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนเชียงใหม่ยูไนเต็ดครึ่งแรกเนี่ยพยายามเปิดหน้าแรกใส่กันนะคะแล้วก็มีจังหวะหาโอกาสจบสกอร์กันอยู่หลายครั้งแต่ว่ายังไม่ผ่านแนวรับของคู่แข่งค่ะจนกระทั่งนาทีที่ 44 อัลเบโตกูเวียค่ะได้บอลจากฝั่งขวาเปิดไปให้กับสุภาพเมืองจันทร์แล้วเติมมาหม่งที่เสาไกลค่ะ ก็สวยงามมากลูกนี้หูนี่เลยค่ะคนเดียวโดดๆเลยขึ้นนำไปก่อน1-0จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์ดังกล่าวค่ะเกมมาในช่วงครึ่งหลังค่ะเจ้าบ้านราษีไศลได้ประตูเพิ่มมาที่78จริงๆกว่าน่าเสียดายน่าจะได้ประตูเพิ่มนะอาเบโตกูเวียหลุดเดี่ยวไปแต่หลบผู้รักษาประตูแต่ยิงไปชนเสานะคะเลยยังไม่สามารถทำได้นาทีที่80วิชิตกองสิงแก้วค่ะ เลี้ยงบอลเข้าเขตโทษโดนอเล็กซ์เมอร์มอสค่ะผู้เล่นของเชียงใหม่ไปทำฟาวล์แต่กลายเป็นว่ากิเบโตมาเชน่ากองหน้าจอมเก๋ายิงไปชนคานก็เลยนำแค่ 1-0 ถ้าใครจำกันได้เนี่ยกิเบโตมาเชน่านี่เคยดีศูนย์หน้าเคยเล่นกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วก็คว้าแชมป์มาด้วยกันนะคะแต่ช่วงเวลาที่เหลือเนี่ยไม่มีประตูเพิ่มแต่นั่นก็เพียงพอค่ะให้ราษีไศลเก็บ3แต้มเฉือนชนะเชียงใหม่ยูไนเต็ด1-0การันตีการเป็นแชมป์เลกแรก38คะแนนจาก16นัดนำอันดับ2อย่างโปลิเซโรอยู่4คะแนนแต่เลกแรกยังเหลือโปรแกรมในการแข่งขันอีก1นัดแต่คือด้วยช่องว่างมัน4แต้มนะพี่ปุกไข่
ครับ ครับ
ยังไงคือการันตีแน่นอนว่าจบด้วยการเป็นแชมป์เลกแรกค่ะ